สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะธรรมชาติ โดยวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของท่านท้าวสักกะเทวราช ราชาแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ได้ปลอมตัวมาใส่บาตรกับท่านพระมหากัสสปเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้เป็นเลิศทางด้านการธุดงค์ โดยท้าวสักกะต้องการอานิสงส์บุญเพื่อช่วยเพิ่มรัศมี ทำไมท่านท้าวสักกะถึงต้องปลอมตัว และต้องการอานิสงส์บุญเพื่อช่วยเพิ่มรัศมีของตนด้วย เราไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ โดยท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์เป็นเทวราชปกครองเทพชั้นจตุมหาราชิกาและเทพชั้นดาวดึงส์ ประทับอยู่ในเวชยันต์ปราสาท โดยเดชคืออำนาจและรัศมีของพระองค์ ย่อมข่มเทพใต้การปกครองทั่วไปเรื่อยมา จนถึงการอุบัติตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา จนกระทั่งมีเทวดาสามองค์อุบัติอยู่ในวิมานไม่ไกลจากเวชยันต์ปราสาทเท่าไหร่นัก โดยเทวดาทั้งสามคือจุลรสเทพบุตรหนึ่ง มหารสเทพบุตรหนึ่ง และอเนกวันนะเทพบุตรหนึ่ง ทั้งสามท่านนี้เคยเป็นมนุษย์ทำกุศลไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ตายแล้วได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยความที่เทวดาทั้งสามทำบุญในเนื้อนาบุญที่ดีไว้มาก ทำให้มีรัศมีกายสว่างไสวกว่ารัศมีของท้าวสักกะ ยามใดที่เทพบุตรเหล่านั้นพาเทพธิดาเดินเล่นในงานนักขัตฤกษ์ รัศมีกายจะแผ่ไปกลบรัศมีของท่านท้าวสักกะ ทำให้ท้าวเธอต้องเสด็จกลับไปในปราสาท และทรงเก็บงำความเขินอายไว้ในใจ ที่ถูกรัศมีของเทพบุตรทั้งสามนี้กลบจนสิ้น แต่นั้นมาท้าวสักกะคือหลังจากตอนที่ท้าวสักกะได้นับถือพระรัตนตรัยและได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ก็ทรงหาโอกาสที่จะถวายทานแด่พระอริยสาวก เพื่อหวังให้อานิสงส์ทานช่วยเพิ่มรัศมีกายให้เหนือกว่าเทพบุตรทั้งสามองค์นั้น แต่ทรงรับรู้มาว่าการเป็นเทวดาแล้วจะได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระทักขิไณยบุคคล เช่นพระอรหันต์ผู้ออกจากนิโรธสมาบัตินั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพระอรหันต์ผู้ออกจากสมาบัตินั้นจะมุ่งสงเคราะห์มนุษย์ผู้ยากจนก่อน ท้าวสักกะทรงรู้เรื่องนี้ เพราะครั้งหนึ่งทรงได้ส่งนางเทพธิดาประมาณ500องค์ ไปดักใส่บาตรกับพระมหากัสสปเถระ ขณะท่านกำลังจะเข้าไปบิณฑบาตในเขตกรุงราชคฤห์ พวกนางเทพธิดาได้นิมนต์ให้ท่านหยุดรับอาหารทิพย์ พระเถระเห็นว่าพวกนางเป็นเทพธิดามาจากสวรรค์ จึงห้ามไม่ให้พวกนางใส่บาตร เหล่าเทพธิดานั้นเมื่อกลับไปแล้วก็ได้ทูลแก่ท้าวสักกะเทวราชไปว่า พระเถระจะไม่รับบิณฑบาตจากพวกเทวดา โดยต่อมาเทพธิดาเหล่านี้อยากใส่บาตรแด่พระมหากัสสปเถระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติด้วยตนเอง โดยตรงนี้ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ การเข้าอยู่ในนิโรธสมาบัติดับจิตใจปราศจากจิตด้วยกำลังภาวนานานติดต่อกันได้7 วัน ผู้เข้านิโรธสมาบัตินี้ได้คือพระอนาคามีและพระอรหันต์ผู้ได้สมาบัติ8เท่านั้น โดยผลที่เกิดจากนิโรธสมาบัตินี้ก็คือ หากมีผู้ใดได้กระทำทานกับผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติ จะถือว่าได้บุญกุศลอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุด คือส่งผลบุญมากมายมหาศาลแก่ผู้ที่ได้ถวายทานให้กับผู้ที่ออกจากนิโรธสมาบัติเป็นคนแรกอีกด้วย โดยมาเข้าเรื่องราวของท้าวสักกะต่อนะครับ เมื่อนางเทพธิดาเห็นท่านพระมหากัสสปะออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว พวกนางจึงได้แอบมาดักรอพระเถระ โดยที่ไม่ได้ทูลบอกกับท้าวสักกะ เพราะคิดว่าครั้งก่อนพระเถระไม่รับอาหาร แต่ครั้งนี้ท่านอาจจะรับก็ได้ พวกนางนิมนต์ให้พระเถระรับอาหารทิพย์ แต่ก็ถูกพระมหากัสสปะเถระห้ามปรามอีกครั้งหนึ่ง พวกนางจึงได้ถามว่า เหตุใดพระคุณเจ้าจึงไม่สงเคราะห์พวกเราบ้างเจ้าคะ พระเถระได้ตอบว่า เราต้องการสงเคราะห์เฉพาะคนที่ยากจนข้นแค้นเท่านั้น พวกนางเทพธิดาได้กลับไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ถูกท้าวสักกะเทวราชตรัสถามว่าไปที่ไหนกันมา พวกนางได้ทูลเล่าการไปดักใส่บาตรกับพระมหากัสสปะเถระให้ท้าวสักกะทรงทราบ ท้าวสักกะได้ตรัสถามว่าท่านไม่รับอาหารทิพย์แล้วท่านพูดว่าอย่างไรบ้าง พวกนางได้ทูลตอบว่า ข้าแต่ท่านจอมเทพ พระเถระได้กล่าวว่า เราจะสงเคราะห์เฉพาะคนที่ยากจนข้นแค้นเท่านั้น ท้าวสักกะได้ตรัสถามต่อไปว่า แล้วพวกเธอไปรอใส่บาตรด้วยเครื่องแต่งกายแบบไหน พวกนางได้ทูลว่า พวกเราไปในชุดเทพธิดาเจ้าค่ะ ท้าวสักกะทรงเห็นวิธีที่จะใส่บาตรได้ก็ด้วยวิธีปลอมตัว แล้วตรัสว่า ลักษณะอย่างพวกเจ้านั้นไม่มีทางที่ได้ถวายบิณฑบาตแด่ท่านพระมหากัสสปะเถระหรอก โดยแต่นั้นมาท้าวสักกะเทวราชก็ทรงส่องดูว่าพระมหากัสสปะเถระเข้านิโรธสมาบัติอีกครั้งเมื่อใด จนกระทั่งพบว่า ท่านพระมหากัสสปะเถระกำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในถ้ำปิปผลิ คือเป็นถ้ำที่อยู่ในภูเขาคิชกูฏ และจะออกจากนิโรธสมาบัตินั้นในวันที่7 ครั้นเมื่อครบกำหนด7วันแล้ว ท่านพระมหากัสสปะเถระก็ออกจากสมาบัติ ได้ถือบาตรมุ่งหน้าเพื่อที่จะเข้าไปบิณฑบาตในเขตกรุงราชคฤห์ โดยท่านท้าวสักกะเทวราชทรงประสงค์จะถวายบิณฑบาตด้วยพระองค์เอง พระองค์จึงได้ชักชวนนางสุชาดา โดยตรงนี้ผมจะขอเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟังได้ทราบเล็กน้อย อันว่านางสุชาดา บางครั้งท่านก็เรียกว่า นางสุชาดาอสุรกัญญา คือนางเป็นเทพธิดาของจอมสูร ผู้เป็นคู่ปรปักษ์ของเทพชั้นดาวดึงส์ โดยมาเข้าเรื่องกันต่อครับ ท่านท้าวสักกะทรงประสงค์จะถวายบิณฑบาตจึงได้ชักชวนนางสุชาดาให้ไปยังโลกมนุษย์ โดยท่านท้าวสักกะพระองค์ทรงได้เนรมิตบ้านเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่ริมถนนก่อนเข้าหมู่บ้านของช่างหูกคือก่อนเข้าพระนคร ตัวท่านท้าวสักกะเทวราชได้แปลงพระองค์เป็นช่างหูกแก่งอม คือเป็นช่างทอผ้าฟันหักผมงอกหลังค่อมนั่งขึงได้ แล้วให้นางสุชาดาแปลงร่างเป็นยายเฒ่าชราฟันหักผมงอกหลังค่อมเช่นกันนั่งกรอได้ใส่หลอดอยู่ พระมหากัสสปะถือบาตรเดินไปตามถนนหมู่บ้านพวกช่างหูกตั้งใจว่าจะสงเคราะห์คนเข็ญใจพลันก็แลเห็นบ้านที่ดูเหมือนที่พักข้างทางมีสภาพเก่าใกล้พังเดินเข้าไปใกล้ๆก็เห็นสองตายายกำลังทอผ้าอยู่ภายใน โดยท่านพระมหากัสสปะได้คิดว่า สองตายายนี้แก่ขนาดนี้แล้วยังต้องทำการงานหาเลี้ยงชีพกันเองหมู่บ้านนี้คงไม่มีใครยากจนเท่าสองคนนี้อีกแล้วเราจะหยุดรับบิณฑบาตจากสองคนนี้ได้เพียงน้ำประกาศดองก็จะเป็นการสงเคราะห์พวกเขา ท้าวสักกะเทวราชรู้ความที่พระเถระยังไม่รู้การแปลงตนจึงแนะนางสุชาดาว่า พระคุณเจ้ากำลังจะมาหยุดหน้าบ้านเราเจ้าจงนั่งทำการงานต่อไปเหมือนเราไม่เห็นท่านสักพักเราค่อยนำอาหารไปใส่บาตรท่านนะ โดยท่านพระมหากัสสปะได้หยุดยืนอยู่หน้าบ้านสักพักหนึ่ง ท้าวสักกะได้ตรัสว่านี่นายายดูเหมือนหน้าบ้านเราจะมีภิกษุยืนอยู่นะออกไปดูสิ นางสุชาดาทูลว่าตาเอ๋ยออกไปดูเองเถิดฉันกำลังม้วนด้ายอยู่ ชายชราหลังค่อมเดินออกไปดูเห็นพระเถระแล้วไหว้เบญจาคประดิษฐ์เอามือยันเข่าทำเป็นเหนื่อยหอบเงยหน้ากล่าวกับท่านไปว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเถระชื่ออะไรหรือ ดวงตาของข้าพเจ้าพล่ามัวมองเห็นไม่ค่อยชัด แล้วเอามือขยี้ตามองพระเถระซ้ำแล้วและกล่าวว่าตายจริงพระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะ โอ้ยากจริงหนอยากมากที่ท่านจะมาหยุดหน้าบ้านของพวกเรา แล้วร้องบอกภรรยาว่า ยายในบ้านของเรามีอาหารอะไรอยู่บ้าง รีบเอามาใส่บาตรเร็วๆ ภรรยาได้ตะโกนว่ามีอยู่แต่ไม่ใช่ของปราณีตนักนะ ชายชรารีบกลับเรียนกับพระมหากัสสปเถระไปว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญท่านอย่าได้คิดว่าอาหารเลวหรือประณีตเลย ได้โปรดสงเคราะห์รับอาหารของพวกเราด้วยเถิดแล้วยื่นมือออกไปขอถือบาตร พระเถระก็ส่งบาตรให้เพราะคิดที่จะอนุเคราะห์พวกเขาอยู่แล้ว ท้าวสักกะทรงถือบาตรเข้าไปในบ้านแล้วตักข้าวออกมาจากหม้อ ใส่ลงไปเกือบเต็มบาตรแล้วก็ใส่กับข้าวหลายชนิดลงจนเต็มบาตรอาหารที่ท้าวสักกะใส่ลงในบาตรมองดูเหมือนจะเป็นอาหารที่บริจาคให้คนกำพร้า แต่เมื่อตักหรือหยิบขึ้นมาบริโภคจะมีสภาพเป็นอาหารทิพย์ ชายชราถือบาตรนำมาถวายใส่ในมือของท่านพระมหากัสสปะ ทันใดนั้นกลิ่นของอาหารก็ฟุ้งออกเป็นกลิ่นทิพย์ฟุ้งไปทั่วทั้งพระนคร โดยท่านพระมหากัสสปะเถระได้กลิ่นแล้วก็คิดว่า ชายชราคนนี้ดูยากจนข้นแค้นแต่อาหารส่งกลิ่นหอมยิ่งนักเป็นเสมือนกลิ่นอาหารทิพย์ของพวกเทวดาเขาเป็นใครกันแน่ ท่านพระมหากัสสปะเถระจึงได้ใคร่ครวญดูก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วชายชราคนนี้ก็คือท่านท้าวสักกะเทวราช พระเถระจึงได้กล่าวว่าท่านท้าวโกสีโดยตรงนี้ท่านพระมหากัสสปะเถระได้เรียกระบุโคตรเดิมแล้วได้กล่าวต่อไปว่า พระองค์ทำกรรมหนักแล้วเหตุใดจึงมาแย่งบุญของคนเข็ญใจ พระองค์ก็ทรงรู้อยู่ว่าวันนี้จะต้องมีคนเข็ญใจคนหนึ่งถวายบิณฑบาตแก่อาตมาแล้วคนคนนั้นอาจจะได้รับตำแหน่งเสนาบดีหรือไม่ก็ตำแหน่งเศรษฐี โดยท้าวสักกะเทวราชเมื่อถูกพระเถระทักแล้วได้บันดาลให้ชายชราหายไป ปรากฏพระองค์จริงพร้อมด้วยนางสุชาดาเทพกัญญาประทับยืนไหว้พระมหากัสสปะเถระแล้วตรัสว่า เป็นความจริงของพระคุณเจ้าแต่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้เข็ญใจที่พระคุณเจ้าควรสงเคราะห์ยิ่งกว่าใครๆ พระเถระได้ถามว่า พระองค์เป็นเทวราชเสวยเทวสมบัติในเทวโลกจะเป็นผู้เข็ญใจได้อย่างไรกัน ท้าวสักกะจึงได้เล่าว่าเมื่อสมัยที่พระองค์ยังเป็นมนุษย์อยู่ตัวของท่านเองนั้นไม่ได้ทำบุญในพระทักขิไณยบุคคลเพราะการนั้นมิได้มีพระศาสนา การเกิดเป็นเทวราชในดาวดึงส์มีพระรัศมีพอประมาณ ต่อมาก็มีเทพบุตรสามองค์มาอุบัติทั้งสามทำบุญในพระศาสนาไว้มากจึงได้ปรากฏรัศมีกายกลบรัศมีกายของข้าพเจ้าจนบางครั้งข้าพเจ้าต้องหลบเข้าไปในปราสาท แล้วตรัสอีกว่าข้าแต่พระคุณเจ้าวันนี้ใครเล่าจะน่าสงสารยิ่งกว่าข้าพเจ้า โดยท่านพระมหากัสสปะเมื่อได้ฟังแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นสิ่งที่พระองค์ถวายแล้วก็แล้วไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์อย่าได้ปลอมตนมาหลอกเพื่อถวายบิณฑบาตอีกเลย ท้าวสักกะได้ตรัสถามว่าการที่ข้าพเจ้าหลอกลวงและได้บิณฑบาตข้าพเจ้าจะได้บุญหรือไม่ พระมหากัสสปะเถระก็ได้ตอบว่าได้อยู่มหาบพิตร ท้าวสักกะได้ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องการทำกุศลก็เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าควรทำอย่างยิ่งแล้ว ว่าแล้วท้าวสักกะก็ได้ไหว้พระเถระกระทำพระทักษิณแล้วเหาะขึ้นสู่อากาศพร้อมทั้งเปล่งพระอุทานว่า โอ้น่าอัศจรรย์จริงแท้ทานเป็นทานอันยอดเยี่ยมเราได้ถวายดีแล้วในพระกัสสปะ โอ้ทานนี้เป็นทานอันยอดเยี่ยมเราได้ถวายดีแล้วในพระกัสสปะ โอ้ทานเป็นทานอันยอดเยี่ยมเราได้ถวายดีแล้วในพระกัสสปะ โดยเหตุที่ทำให้ท้าวสักกะเทวราชทรงเปล่งอุทานเช่นนี้เพราะทรงปิติที่ได้ถวายอาหารทิพย์แด่ท่านพระมหากัสสปะเถระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติถวายด้วยความอ่อนน้อมด้วยตนเองถวายด้วยความเคารพไม่เบียดเบียนผู้อื่นถวายด้วยสัมมาทิฏฐิถวายด้วยความถึงพร้อม3ประการคือ 1. เขตสมบัติผู้รับเป็นเนื้อนาบุญสูงสุด 2. ไทยสมบัติสิ่งที่ให้เป็นโภชนะอันประณีต 3. จิตตสมบัติความตั้งใจมุ่งมั่นถวายมั่นคง โดยในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงได้สดับเสียงอุทานของท้าวสักกะด้วยทิพยโสตธาตุคือหูทิพย์ที่เกิดจากกำลังของฌานภิญญา พระพุทธเจ้าก็ทรงเปล่งอุทานว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมรักใคร่ภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้เลี้ยงตนมิใช่เลี้ยงผู้อื่นผู้คงที่ไม่มีความยินดียินร้ายแล้วสงบแล้วสงบจากกิเลสแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อ โดยส่วนในอรรถกถาธรรมบทได้เล่าว่าจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท้าวสักกะจอมเทพได้เสด็จมาถวายบิณฑบาตแก่กัสสปะบุตรของเราเพราะกินศีลแล้วได้ตรัสพระคาถาว่า กลิ่นกฤษณาและกลิ่นจันทร์เป็นกลิ่นหอมแผ่ไปได้ไม่ไกล ส่วนกลิ่นศีลของผู้มีศีลทั้งหลายเป็นกลิ่นที่แผ่ซ่านไปได้ไกล ส่งกลิ่นหอมไปในหมู่เทวดาและมนุษย์ โดยไม่ปรากฏว่าเมื่อท้าวสักกะได้เสด็จกลับไปแล้วทรงมีพระรัศมีกายเพิ่มพูนเท่าใด แต่จากกุศลเจตนาที่จะถวายทานเพื่อมุ่งผลบุญช่วยมีเดชคือมีพระรัศมีเพิ่มก็น่าจะเป็นไปสมพระทัยแล้ว โดยเรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชที่ได้แปลงตนมาเพื่อใส่บาตรกับพระมหากัสสปเถระก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โดยก่อนจะจบเรื่องนี้ผมก็ขอนำเรื่องราวของทานที่ให้แก่พระอริยสงฆ์ที่มีผลมากมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับ อันว่าท่านผู้ปฏิบัติดีสี่จำพวกท่านผู้ตั้งอยู่ในผลสี่จำพวกนั่นคือพระสงฆ์เป็นผู้ซื่อตรงตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิและปัญญาเมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นสัตว์ปรารถนาบุญบูชาอยู่ทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในพระสงฆ์จะมีผลมาก โดยท่านผู้ปฏิบัติดีสี่จำพวกนั้นก็คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์นั่นเองครับ โดยผมก็หวังว่าเรื่องราวเรื่องนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังที่ต้องการศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มากก็น้อยนะครับ โดยหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมชาติ และกดถูกใจเรื่องราวของท่านท้าวสักกะกับท่านพระมหากัสสปเถระเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสวัสดี พบแต่ความดีและมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณที่สละเวลามารับฟังธรรมะในเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ